สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้จะพามาอัปเดต ต้นองุ่นที่ปลูกใหม่นะคะ ปลูกได้1 เดือนเต็มแล้วค่ะ แตกยอดสวยงามทุกต้นเลยค่ะ ต้นนี้คือไซแมทแคทนะคะ ต้นนี้อนูต้าค่ะ แตกยอดสวยงามเหมือนกัน ปลูกพันละแถวนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นไซมัสแคทค่ะ เติบโตสวยงาม ดูใบนะคะ ใบใหญ่สมบูรณ์ค่ะ ลำต้นเขาก็อวบแข็งแรงนะคะ ต้นนี้คือไซมัสแคทค่ะ ต้นนี้จะเป็น S48 นะคะ แตกยอดดีเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ใบเขาก็ใบใหญ่สวยงามสมบูรณ์ ลำต้นเขาก็อวบนะคะ แต่ละต้นก็แตกยอดงามทุกต้นเลยค่ะ 1 เดือนนะคะ ต้นนี้สูงมากเลย เนี่ยค่ะ เกือบถึงคานข้างบนแล้วค่ะ ใบแต่ละใบเขาใหญ่เลยค่ะ ลำต้นสมบูรณ์ใบสวยนะคะ ต้นนี้อนูต้าก็แตกยอดสวยงามเหมือนกันค่ะ ทางสวนนอกจากจะใส่ปุ๋ยแล้ว ก็จะรดน้ำหมักด้วยนะคะ เราก็ผสมน้ำหมักรดด้วย เป็นน้ำหมักที่ทำเองค่ะ มีน้ำหมักปลา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง EM ผสมเข้าด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็รดเขาด้วยสัปดาห์ละครั้ง เติบโตค่ะ รอดทุกต้นนะคะ แปลงนี้ปลูกไป 29 ต้นค่ะ สวยงามทุกต้นเลย มารีวิวให้ชมนะคะ สัปดาห์นี้ 1 เดือนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมเป็นระยะระยะนะคะ ดูการเติบโตของเขาค่ะ ชื่นชมไปด้วยกันค่ะ ท่านใดมีคำแนะนำนะคะ แนะนำด้วยนะคะ มือใหม่ค่ะ มือใหม่อยากลองปลูกองุ่นค่ะ ขอบคุณนะคะ